เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่เกม Little Nightmares 2 ใน part ที่ 7 กันแล้วนะฮะคาดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ประตูมันเปิดรอผมนานแล้วครับโอเค ขึ้นไปก่อนนะ ไปทางไหนวะ น่าจะเลี้ยวซ้าย โอเค เอา Life in the big city is all over ชีวิตในเมืองใหญ่นะได้จบลงแล้ว ฉากนี้คุ้นๆแฮะ คุ้นอีกแล้วเหรอ มันจะคุ้นทุกฉากไม่ได้นะ แต่ประตูนี้เราเปิดไปแล้วนี่ ให้พี่คนสูงๆเขา <laughs> ได้ออกมาไล่ล่าเราเฉยเลย มันคือนัยยะอะไรหรือเปล่า เอารอบนี้เขาเปิดเองแล้ววะ เสียง โอ้ อะไรกันวะเนี่ย ของเล่นลอยเต็มหมดเลย โอ้จะ มันปิดอะ แล้วประตูฝั่งนี้เปิดแทน ไปไหน ประตูฝั่งนี้ไปไหน เออจะ โอเค ขึ้นมาข้างบน มันคือที่ไหนก่อน ผมว่ามันน่าจะเป็นโลกนิมิตอะเพราะตอนแรกเราเข้ามาในทีวีแล้วใช่ไหม เราถึงได้เจอปีศาจ part ที่แล้วอะครับ ที่เขาไม่มีหน้า อันนี้ผมว่าน่าจะใช่อ้าว ถ้าไปแล้วมันติด เอ้ยเห็นเงาตัวเองด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เสียงดนตรี ผมว่าต้องตามเสียงดนตรีแน่เลย เนี่ย อันนี้เสียงดนตรีอยู่ขวามือ เสียงดนตรีอยู่ขวามือครับ เนี่ย เสียงดนตรีมันใกล้เข้ามาเรื่อย อันนี้เสียงดนตรีอยู่ซ้าย เข้านี่เข้านี่ ถูกไหมเนี่ย แล้วก็ไปซ้ายอีกเหรอ นี่นี่นี่ เสียงดนตรี โอเค เข้าถูก เข้าอันนี้ไปเนี่ย ไม่ใช่ ไม่มีเสียงดนตรีครับ เราน่าจะตามเสียงดนตรีไปเห็นถูกทำไมประตูมันงอเนี่ย เอ้ย ห้องนี้ ห้องนี้ ผมว่าห้องนี้ อ้าวโห แต่ละที่ น่ากลัวซะจริง ใช่ครับ ใช่นี้ โอเค โอ้ นึกว่าต้องเดินสำรวจทุกห้องแล้ว มันอาจจะต้องสำรวจอีกก็ได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวผมค่อยเล่นนอกรอบแล้วกัน เพราะว่าแอบดู achievement ครับ มันมีกริดทั้งหมด 18 ตัว แต่ว่าผมเก็บไปแล้ว 11 อ่ะ มันบอกผมแค่ว่าเก็บไปแล้ว 11 ก็เลยคิดว่า มันอาจจะ ครบหรือเปล่าวะ ใช่นี้ปะ ไม่ใช่ นี่เหรอ ไม่ นี่ ห้องนี้ต่างหากเรา แต่มันดันเหรอ ดันได้ไหม ต้องดึงแทน แต่เปิดไม่ถึงไงแป๊บนึง กระโดด ห้องนี้เหรอ อ๋อ หรือว่าต้องดันประตูนี้ก่อน ดันปะ เออต้องดันประตูนี้ถึงจะถูกอ่ะ โอ้โหแล้วเราเห็นตัวเองแบบนี้ดูดิเหมือนยังเดินไม่พ้นประตูเลยเห็นตัวเองแล้วอ่ะ โอเค ต้องไปฝั่งนี้ต้องไปฝั่งนี้ นี่เพราะเสียงดนตรีมันมาจากตรงนี้ครับ ตรงไหน นี่ขวามือ โอเค เสียงดนตรี ยังอยู่ยังอยู่ แก้ไขปริศนาไม่ยากเท่าไหร่ ว่าแต่เราตามเสียงดนตรีนี้ไปโอ้โหประตูเป็นล้าน นี่ขวามือก่อนเลย เออ มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย นี่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูเหมือนผมจะต้องมาดันแผ่นไม้นี่ก่อนนะครับอ่ะ แป๊บนึงขอกลับไปก่อน ต้องมาดันแผ่นไม้นี่ก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันเดินกลับไม่ได้อึ๊บ โอเค ใช่ แล้วก็ตามเสียงดนตรีใหม่ อ่ะขวามือนี้ เสร็จแล้วต้องกลับมาตรงที่เดิม ค่อยๆเดินนะ ซ้ายมือซ้ายมือ ห้องนี้เหรอ อ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม เสียงดนตรีหาย ไหนวะ ซ้ายเหรอ ไม่ใช่ เอ้าไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ห้องไหนวะ เอาไม่ได้ยินเสียง นู่นเหรอ ซ้ายบนเหรอ แป๊บนึงนะ นี่นี่นี่โอเคประตูนี้ โอ้ ไม่ยากครับไม่ยาก <laughs> ตามหาเสียงที่หายไป น่าจะชั้นสุดท้ายแล้วป่ะเนี่ย ขึ้นสูงเหลือเกิน Six โดนดูดเข้ามาแล้วไปไหนแล้วอะ อยู่ซ้ายมือว่ะ แล้วประตูนั้นน่ะ ประตูนี้ใช่ป่ะ อันนี้ไม่มีเสียงอะไร เข้าได้ไหม โอ๊ะ โอเคไม่ได้ไม่ได้ งั้นต้องเข้าประตูนี้แหละครับ <laughs> ยังอยากสำรวจอยู่ดี ขอดูหน่อย โอ้ อ๋อมาจากเครื่องเล่นดนตรีนี้นี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมซิกกลายเป็นแบบนี้ อ๋อมันคือกล่องเพลงนะฮะ ทำไมซิกเปลี่ยนไปอะ ซิก นายตัวใหญ่ขึ้นนะ อ๋อ อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง ขอจับหน่อยได้ไหมอะ จับมือก็ได้อะไรก็ได้ขออ่ะ ของเล่นนี้อี นี่ ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอปลาใส่อี <laughs> ปลาได้เบามาก ทำอะไรได้บ้าง เนี่ยเรียก <laughs> นี่ไงเขาจำเสียงเราได้ใช่ไหม อ่ะมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้แต่น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย ใจเย็น เรากดเล่นได้ไหมอ่ะ อี โอเคเข้ามาวางละ เรา เอ้ยทำไมต้องเป็นค้อนด้วยอ่ะ มันมีทางอื่นไหมอ่ะ ต้องเอาค้อนมาทุบเหรอ เพราะมันเป็นไม่กี่อย่างที่เกมมันสอนผมอะแต่ว่าเอาค้อนมาทุบนี้เขาจะไม่โกรธเอาเหรอ ขอโทษนะติ๊ก เอาชิบหายแล้ว เอาล่ะกลายเป็นเกมสยองขวัญแล้ว มันก็เป็นเกมสยองขวัญอยู่หรือเปล่า ต้องหนีใช่ไหมจังหวะเนี้ยหนีแล้วหนีแล้วไปแล้ว ไม่เอาหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยเมื่อกี้บั๊ก ซิกขอโทษซิกขอโทษไม่ได้จะทำแบบนี้ซิกอย่า โอ้โห ไม่ปราณีเลยวะ ขอโทษเราแค่ ก็เกมมันไม่มีอะไรทำอ่ะเราก็เลยทำแบบนี้แทนอ่ะ ซิกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอวิ่งก่อน ขอวิ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไหนวะเนี่ย โอ้ยเอ้ย ไม่อย่าพึ่ง เฮ้ย อย่า อย่า ไปแล้วไปแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น โอ้โห ซิก ใจเย็นนะเพื่อน เราก็ รู้จักกันมานานเราช่วยเหลือกันตั้งหลายรอบอะ อุ้ยแต่ร่างกายเขาทำไมมันมีข้อต่อหลายอย่างแบบนั้นวะ ข้อต่อหลายอย่างแล้วมันมีหลายข้อต่อมากเลยมันไม่ใช่คนแล้วอะ มิติแห่งนี้เป็นมิติสีม่วงที่แบบ น่าจะทำให้เขากลายเป็นปีศาจแน่แล้วมีขวานอยู่ข้างบนด้วย โอเคนั่นแหละคือทางไปต่อ ทางไปต่อไม่กี่ทางที่เรารู้อึ๊บ ดึงลงมา โอเค มา ห้องนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันฉากคุ้นๆเนี่ยโอ้ เด็ก นี่ โอ๊ย ใจเย็นดิ <laughs> โอ้โห เราแค่เรียกเฉยๆตบหน้าเมสปริวเลย ขอโทษได้ไหมล่ะ แล้วเรา เข้าใกล้เขาไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย โอ้ นี่ตะโกนฝั่งนี้แล้ววาร์ปวาร์ป โอ้ โดนศอกตายเลยหรือว่า เราอาจจะต้องลากมาใกล้แบบนี้ แล้วก็หนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน นี่ไงเขาจะเข้ามาใกล้ใช่ไหมตะโกนใส่เอ เออ โอ้ ผมช้าไปสินะเอ๊ะทำไมมันเล่นยากขนาดนี้วะเนี่ยฮะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ย โอเค เพ่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ <laughs> ตายไปหลายรอบอยู่ เหมือนจังหวะมันต้องพอดีเป๊ะๆเลย นี่ถ้าเกิดเล่นไม่ตายนี่มันจะเป็นอะไรที่ smooth มากเลยนะแต่ดันตายซะก่อน แล้วต้องไปไหนอันนี้ เอ๊ะมันฉากคุ้นๆเลยนะ ฉากมันเหมือนตอนเราสู้กับ กิโมโน <laughs> ผู้หญิงกิโมโนครับที่แบบฉากเป็นมืดๆอย่างนี้ แล้ว ทำไมเราต้องมาสับประตูอีกรอบเลยเนี่ยฮะ เอ้ย เอ้า รอบนี้สับครั้งเดียวอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยใจเย็นดี เพิ่งจะลากขวานมาเองหูตบซะอัดกำแพงเลย ถ้าเราหยิบขวานแล้วเราตะโกน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค เอ้ย เอา ผมง้างขวานแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยจริงๆ อ่ะ ง้าง โอเค พอเล่นจอยแล้วนิ้วคือ นิ้วโป้งผม <laughs> กดแม่งทีหนึ่งสองปุ่มพร้อมกัน กดวิ่งค้างไว้กดเรียกแล้วก็ต้องมากด X ในการตี ควบคุมยากเหมือนกันเนี่ยเอาจริง ไม่เป็นไรครับเราพอผ่านไปได้แล้วต้องไปทางไหนเมื่อกี้ไปขวาแล้ววันนี้มาซ้ายบ้างอะ นี่ไงขวาน โอเคเราเข้าห้องนี้มาแล้วแสดงว่าต้องไปขวาต่ออีกสินะ แล้วทำไมฉากมันมืดๆแบบนี้วะ อ่ะ เราต้องเข้าประตูอีกกี่บาน ทุบไปกี่รอบแล้วนะทำไมของเล่นซิกมันถึกจัง ทำจากยี่ห้อไหน เริ่มเบี้ยวหรือยัง แล้วเรามาขวานไปอยู่นู่นเฉย เฮลโหล โอ้โอ้ อยู่ดีเว้ย โอ้ ไปก่อนไปไปไป อ๋อ ลากยากจังแฮะ อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ยเอาแล้วโอเครอบนี้ไม่ตาย ใช้การเรียกเป็นการสตันเขานะฮะ ได้หรือยังได้หรือยัง เออสภาพ ซิกดูโคตรน่ากลัว ในเมื่อเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้เนี่ย สันติคงไม่ใช่ทางออกสินะ เออ กลัวกลัว ไม่ต้องโอ้โอ้โห ปัดซะ คือเขาตัวใหญ่กว่าเรามากๆครับโอ้โหเมื่อกี้ก็จะสวยแล้วเชียวไม่กลายเป็นฉากตลกไปเลย ซิก ขอเถอะ เราอยากช่วยอ่ะ เป็นปีศาจขนาดนี้แล้วไม่รู้ตัวหรือยังไงเฮ้ยเอ้ย ต้องถือขวานก่อนครับ อ่ะ ซิก เออ ไป คลายคำสาปได้ยัง โอ้ของเล่น อันนั้นคืนสภาพหรือยังไง อ๋อรอผมทำอีกรอบนึง เราก็รอดูนึกว่าจะมีแอนิเมชันอะไร อ่ะรอบนี้คลายคำสาปจริงแล้วใช่ไหม แล้วไอ้แสงม่วงๆจากข้างหลังหมายความว่าไงวะ ซิก อันนี้ตัวจริงแล้วใช่ไหม <laughs> ซิกบอกมึงพังของเล่นกูยืนขึ้นเลย โอเค กลับเป็นตัวจริงแล้วใช่ไหม กลับเป็นคนเดิมแล้ววิ่งไปไหนวะ ซิกนำหน่อยดิ โอเคไปด้วยกันก็ได้ เอ้ยทำไมซิกถึงวิ่งไวกว่าวะ ซิกทำไมวิ่งไวกว่า โว้ยแล้วลูกตาตรงซ้ายมือคืออะไรวะ ไปก่อนไปก่อนอย่าถามเยอะไปก่อน เอ้ยแล้วทำไมซิกวิ่งไวมากเราวิ่งช้ากว่า ทำไมเราวิ่งช้ากว่า วิ่งก่อน ว้าว เฮ้ยเราต้องไปซ้ายขอโทษครับ อ่ะซิกไปเลยนะ บอกให้ซิกนำแต่ไม่วิ่งตามซิกเฉยเลย โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้โดดเฉยๆไม่มีอะไร ข้ามข้ามข้าม เอ้ย อันนี้ยังข้ามปกติอยู่ปุ๊บ แล้วก็อันนี้เฉียงเข้าไปข้างในนิดนึง นี่เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน โอ้เอา มันดักทุกหัวมุมจริงๆว่ะ เมื่อกี้ตอนฉากก่อนตายนะครับผมเห็นอยู่ว่า ฉากไอ้อะไรวะคอนกรีตนะฮะมันเลื่อนมาจนใกล้จะถึงจุดที่ผมสามารถโดดได้ครับพอดีว่าผมรีบโดดไปหน่อยไอ้ตรงนี้ก็เดินตามซิกไม่ได้ เพราะว่าถ้าเดินตามเนี่ยมันจะโดนทับและจุดนี้ต้องรอแป๊บนึงค่อยโดด มันต้องแบบนี้หรือเปล่า นี่แล้วก็กระโดดขึ้นตาม ขึ้นไวกว่านี้ไวกว่านี้เพื่อนไวกว่านี้ เฮ้ย ยังขึ้นได้อยู่ เฮ้ยน่ากลัวมาก โอ้ ตามวิ่งตามไปก่อนเพื่อนลุกแป๊บนึงลุกก่อน เฮ้ยเสียว โอ้โห ฉากสโลว์อย่างนี้ เอาเลยชิบหายละ ทางข้างหน้ามันพังขนาดนั้นแล้วผมจะอยู่รอดได้อย่างไรเฮ้ยจับมือหน่อยเพื่อน ห้ามปล่อยนะ <laughs> ผมกด L 1 ครั้งไว้เนี่ย เห็นแก่ความเป็นเพื่อนดึงกูขึ้นสักทีเถอะ ได้โปรดแหละ อ้าว what the ทำไมอ่ะ ทำไมซิกปล่อยมือผมอ่ะ เอ้า อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีคำถามมากมายเข้ามาในหัว ซึ่งผมไม่สามารถตอบหรืออธิบายอะไรได้เลย เฮ้ยเสียงดนตรีเดียวกับตอนจบของภาคแรกเลยแฮะ ฮัลโหล ไม่เอานะ จบแบบนี้เหรอ ขึ้น reload อ๋อยัง โอเค ตัดภาพมาที่ตัวโมโนนะครับ ยังไงต่อ โอเคยังควบคุมได้อยู่ ฝั่งนี้ ไปไหนได้ไหมเนี่ย ผมเดาว่าเราน่าจะต้องวิ่งไปทางขวานะแต่ว่าผมอยากลองวิ่งมาทางซ้ายก่อน ไปไหนไม่ได้เลย น่าจะต้องวิ่งตามเสียงและเสียงโอ้ย ภาพมันน่าโอกเหลือเกิน ขวามือปะ เอ้ย เอ้ยข้างบนเหรอ ข้างบนนี้ มันคืออะไรอะเก้าอี้ โอเค มันเป็นที่ที่เดียวที่มีแสงนะครับ ไงต่อ แล้วไอ้ดวงตารอบๆมันคืออะไรวะโลกนิมิต ลูกตาจะไปแปะที่ไหนก็ได้ <laughs> กลายเป็นเกมสยองขวัญ ทำไมวะ ไม่เข้าใจอะไรหลายอย่างเลยฮะ เออใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค กลับมา ตรงนี้ตรงนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนตอนที่เราเปิดประตูตอนแรกแล้วเจอพี่สูงยาวเข่าดีเขานั่งอยู่เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่า ชิบหายผมว่าใช่แน่เลยวะ <laughs> ผมว่าไอ้คนตัวสูงๆน่ะมันคือโมโนมาตั้งแต่แรกเหรอ รอเกมมาเฉลยสักแป๊บนึงฮะ อ๋อตกใจนึกว่าจบ นี่ไงค่อยๆโตขึ้น ตัวโตขึ้นนะแต่ว่าเสื้อผ้ายังเหมือนเดิม อ่ะค่อยๆโตขึ้นอีก นี่ฮะผมว่ามันเล่นจะชัดเจนแล้ว จากเด็กตัวเล็กๆคนนั้น กลายเป็น ผู้ใหญ่ที่ออกตามล่าเด็กอีกที ภายในวันนี้ อ๋อยังไม่ใช่ร่างฟอร์มขั้นสุดฮะ เขานั่งรออยู่ในนี้มานานขนาดนั้นเลยเหรอวะ นั่งรอจนกระทั่งโตนะ ไม่กินอะไรหน่อยเหรอพวก ยังโตได้อีก ยังไงครับยังไง โอ้โหชัดเจนแล้วแหละ ใช่ครับ <laughs> ผมว่าใช่ชัวร์ โมโนคือ พี่ที่ใส่หมวกคนนี้แหละครับ โอเคเราได้คำตอบ เออตอบคำถามข้อนี้ได้แล้ว คำถามต่อไปก็คือ เราจะไล่ล่าตัวเองทำไมวะ นั่นดิ ชิบหายแล้วผมว่าผมต้องกลับไปทำการบ้านเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย มีหลายอย่างไม่ make sense ฮะ ในเมื่อโมโนกลายเป็นพี่หมวก แล้ว มันจะยังไงต่อเนี่ย ประตูบานนี้ก็เห็นมาตั้งแต่ภาคแรกประตูที่มีดวงตาครับ และนี่มันก็ภาพตอนแรกเลยที่เราเล่นมา เนี่ยส่องมาให้เราเห็นเนี่ยเหมือนแบบเราต้องมาเปิดประตูช่วยใครสักคนหนึ่งอะ ไม่เชิงช่วยหรอกแต่แบบ เปิดมาถึงเป็นภาพอย่างนี้ผมก็นึกว่าหลังประตูต้องมีอะไรสักอย่างแต่แบบถ้าเป็นโมโนเปิดมาเจอตัวเอง โมโนรู้หรือเปล่าว่าตอนแรกเป็นตัวเองอะ อันนี้คือจบจริงแล้วใช่ไหม <laughs> It's all over now ทั้งหมดมันก็จบสิ้นกันแล้วครับ จากทางอันนี้อ่านว่าอะไร Tarsier Studio ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างหนึ่งเลย โอเค ผมก่อนขออนุญาตไปทำการบ้านแบบนึงนะฮะ จากช่วงแรกสุดของเกมเนี่ยนะฮะ โมโนได้เห็นภาพในฝันเกี่ยวกับประตูที่มีดวงตาอยู่กึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตื่นมาพร้อมกับทีวีที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงการส่งตัวเองในวัยเด็กนะครับ ให้มาปลดปล่อยตัวเองในวัยผู้ใหญ่ผ่านทีวี หรือเปล่านะ ไม่รู้นะ เพราะว่าโมโนในวัยผู้ใหญ่เนี่ยไม่สามารถแตะต้องตัวเราหรือทำอะไรได้เลย นอกจากตามหลอกหลอนด้วยภาพของประตูบานนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากว่าเขาจะมีบทบาทเนี่ยก็ท้ายเกมเข้าไปแล้วครับ หลังจากที่เราได้เปิดประตูให้เขาได้สำเร็จเนี่ย แต่ว่าในห้องของเด็กๆเนี่ยก็มีการอ้างอิงถึงเขาเช่นกันนะครับ แล้วผมก็เพิ่งสังเกตเห็นที่แรกเลยก็คือห้องที่ซิกนะโดนจับตัวไปนั่นแหละครับในตอนที่ผมเล่น Play 2 ไป เป็นภาพวาดของเด็กที่วาดรูปผู้ชายใส่หมวกอยู่นะครับ แล้วมันก็มีอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่ารอบนั้นผมไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คือรูปที่ห้องของเล่นเด็กเหมือนกันในฉากของโรงพยาบาลนั่นเอง เดาว่าเด็กๆนะเคยเห็นโมโนมาก่อนนะ โมโนในวัยผู้ใหญ่นะกำลังตามหาตัวซิกอยู่ แต่เนื่องจากว่าโมโนในวัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเป็นซิกคนไหนกันแน่ ก็เลยจับไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าการจับเด็กไปเนี่ยก็จะทิ้งร่องรอยของกริชไว้เหมือนกับตอนที่ซิกโดนจับไป แล้วก็ทิ้งร่องรอยของกริชไว้เหมือนกันนั่นแหละครับ โมโนในวัยผู้ใหญ่เนี่ยตามหาเองไม่เจอ เขาก็เลยต้องใช้โมโนในวัยเด็กเนี่ยตามหาและนำมาให้แทน ซึ่งอาจจะแยกตัวเองนะครับ ออกเป็นหลายๆคนเลยก็ได้ แล้วก็ส่งผ่านทีวีไปในแต่ละที่ต่างๆ และโมโนในวัยเด็กที่เราเล่นน่ะก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกส่งมาเช่นกัน และบังเอิญว่าโมโนตัวละครที่เราเล่นอยู่อ่ะดันเป็นคนที่เจอซิกไง แต่ณตอนนั้นอ่ะตัวโมโนของที่เราเล่นเองอ่ะ ก็ยังไม่รู้หรือเปล่าว่าเราถูกส่งมาทำไม ตัดภาพมาที่ซิกนะครับที่ปล่อยมือเราไป เหตุผลแรกผมเดาว่าเพราะซิกเนี่ยอาจจะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเราแล้วก็ได้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่มาจับเขาในภายภาคหน้า หรือเหตุผลที่2ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราน่ะไปทำลายของเล่นที่เขาห่วงไงครับ คือมันก็น่าจะเป็นไปได้เช่นกันนะฮะ เพราะว่าในระหว่างทางที่ได้ผจญภัยมาด้วยกันเนี่ยซิกเนี่ยได้ช่วยเราไว้หลายรอบมากเลย ตั้งแต่ดึงเราออกจากการโดนทีวีดูดนะครับ ยันกระโดดข้ามหน้าผาที่เขาจะเอื้อมมือมาช่วยให้เราแบบจับได้ถึงอ่ะข้ามฝั่งฝันได้ตลอดอ่ะโอเค นั่นแปลว่าซิกเนี่ยอาจจะไม่รู้ตั้งแต่แรกก็ได้ว่าเป็นเรา หรือ scenario นะครับว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าโมโนน่ะคือ โมโนในวัยเด็กอะที่เขาเจอคือโมโนในวัยผู้ใหญ่ แต่ว่า ทำไมเขาถึงยังช่วยเราอยู่ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าในระหว่างทางที่ร่วมทางด้วยกันมาเนี่ย ความผูกพันนะครับมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกับเพื่อนร่วมทางคนหนึ่งฉะนั้นการได้ช่วยเหลือกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้อยู่ ส่วนเรื่องการทำลายของเล่นเนี่ยน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากครับ เพราะว่าในตอนต้นเกมเนี่ยจะเห็นว่า Six นะครับตอนเราเจอซิกครั้งแรกเลยซิกจะเล่นกล่องดนตรีอยู่ในยามที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยครับอยู่ในห้องอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายจนกระทั่งโมโนเนี่ยได้ใช้ขวานพังประตูเข้ามา แม้ในตอนแรกซิกอาจจะยังไม่ไว้ใจโมโนเท่าไหร่แต่ว่าเหตุการณ์ต่อไปนะครับก็ได้พิสูจน์ว่าโมโนนั้นมาดี ส่วนระหว่างทางที่ซิกนั้นไม่มีกล่องดนตรีให้เล่นนะครับเราก็จะเห็นว่า เขาจะหักนิ้วหุ่นเล่นนะครับในฉากของโรงพยาบาลตอนที่เราเข้าไปเอาฟิวส์นั่นแหละครับแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งก็คือซิกนะครับได้ stealth kill เองโดยที่ผมยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยนั่นก็อาจจะเป็นการระบายความเครียดทางหนึ่งของซิกก็เป็นได้เราได้เห็นซิกเล่นกล่องดนตรีอีกทีเนี่ยก็ในฉากนิมิตสีม่วงเลยครับและเหมือนในฉากเนี่ยจะทำให้ซิกเนี่ยกลายร่างเป็นปีศาจด้วยแต่ไม่รู้ทำไมเราไม่กลายเป็นปีศาจเหมือนกันนะแต่ณในตอนนั้นนะครับที่เราได้เรียกชื่อซิกซิกที่คุ้นเคยกับเสียงนี้ดีก็เข้าใจได้ทันทีว่าเนี่ยคือมิตรสหายเลยแบ่งปันความสุขที่ตัวเองมีเนี่ยให้ไปนั่นก็คือกล่องดนตรีนั่นเอง แต่ผิดคาดครับเราดันไปทำลายสิ่งที่เขารักแทนก็ไม่แปลกใจที่ทำไมเขาถึงไม่ชอบและปล่อยมือเราในท้ายที่สุดนะครับ โอเคครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเพียงคนเดียวนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดแต่ว่าด้วยที่ตัวเกมเนี่ยไม่มีตัวหนังสือ texture อะไรวะไม่มีตัวหนังสือบอกหรือว่าการเล่าอะไรที่ชัดเจนสักอย่างผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่าสิ่งที่ผมคิดมันถูกหรือเปล่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันแสดงผ่านรูปธรรมที่ไม่มีการอธิบายอะไรทั้งสิ้นก็อาจจะไม่ถูก 100% ก็ได้เอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยอะไรตรงไหนก็ไปตามหา ข้อมูลเองก็ได้ครับช่องใหญ่ๆหลายช่องน่าจะทำไว้ส่วนผมแน่นอนครับหลังจากเล่นจบนี้แล้วจะมาตามเก็บ collectible ในอีกคลิปหนึ่งแน่นอนคลิปหนึ่งก็น่าจะพอมั้งเพราะว่าผมตัดเอาโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว part หน้ามันก็คือจริงๆ part นี้เป็น part จบ part สุดท้ายแล้วแต่ว่า part หน้าผมจะมาตามเก็บ collectible ให้หมดเลยแล้วกันโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับวู้